สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ OhIsay Station ก็ถึงคิวของ OhIsay Podcast นะครับ ที่จะนำเรื่องราวนานาสาระมาสู่เพื่อนๆน้องๆด้วยมิตรภาพตามคอนเซปต์ของสถานีนะครับ หลังจากที่ผมได้หมุนเวียนไปทำคลิปเกี่ยวกับภาพยนตร์บ้าง เพลงบ้างมานะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของ podcast ซึ่งเป็นโปรแกรมที่จะนำเสนอสาระให้แก่ทุกท่านนะครับ แต่เดิมทีก็ไม่ได้คาดว่าจะทำเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้ผมอัดรายการวันที่ 19 เดือนเมษายนนะครับ 2563 หัวข้อที่สำคัญในวันนี้คือสถานการณ์ที่พวกเราต่างคนต่างได้เจออยู่นะครับ คือเรื่องของ โคโรนาไวรัสนะครับโควิด-19 ซึ่งก็เป็นสถานการณ์อันยากลำบาก ซึ่งหลายๆคนนะครับ พอผ่านชีวิตมากว่าครึ่งศตวรรษเนี่ยก็คงรู้ว่าบทเรียนชีวิตมีอยู่มากมาย พวกเราอาจจะผ่านกันมาหลายครั้งนะครับ ก่อนหน้านี้ สำหรับน้องๆหลายๆท่านที่เพิ่งจะเดินตามกันเข้ามานะครับ ก็อาจจะมีโควิด-19 เป็นบทเรียนวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดของชีวิตก็เป็นได้ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมก็อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์มากนัก หรือว่าไม่กระทบตัวเองมาก เมื่อเทียบเท่ากับครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของโควิด-19 จึงเป็นเรื่องที่ผมหยิบมานำเสนอใน OhIsay Podcast นะครับ โดยสรุปแล้วในมุมของผมเองเนี่ยมันให้บทเรียนที่สำคัญแก่ชีวิตนะครับ เราได้อะไรจากวิกฤตโควิด-19 ในครั้งนี้บ้างนะครับ ประการแรกนะครับ ขอให้เรารู้ไว้ว่าโลกนี้นั้นไม่มีอะไรแน่นอน สิ่งที่เที่ยงแท้ของชีวิตและโลกนี้นะครับ ก็คือ ความไม่แน่นอนนะครับ มีความปรวนแปร เป็นสัจธรรมนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือว่าพวกเราจะต้องเตรียมการให้พร้อมนะครับ หลายๆคนใช้ชีวิตอยู่บนความหลงระเริงนะครับ หรือว่าตั้งอยู่ในความประมาท ซึ่งตอนแรกอาจจะไม่รู้นะครับ แต่พอเข้ามาอยู่ในช่วงสถานการณ์นี้ บางคนก็อาจจะเห็นไม่ชัด แต่หลายๆคนเนี่ยผมว่าคงมองเห็นแล้วว่าตั้งตนอย่างไรนะครับ ที่ผ่านมาประมาทอย่างไร ให้รู้ไปว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ความประมาทนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรมีนะครับ แล้วก็เราควรตั้งใจไว้เสมอทั้งชีวิตนะครับ ครั้งนี้ไม่ทันนะครับ ครั้งหน้าต้องไม่ประมาทนะครับ ปัญหาที่ผ่านมามันคือบทเรียนที่เราไม่ควรลืม สมมุติว่าผ่าน เหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้นะครับ ถ้าพวกเราผ่านไปได้ แล้วเรามีบางคนบอกว่าเมื่อไหร่นะโควิดจะจบ จะได้กลับไปใช้ชีวิตไปเที่ยวไปสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูงได้อีก นั่นก็แปลว่าเราไม่ได้เรียนรู้จากวิกฤตการณ์ครั้งนี้เลย หลายๆคนผ่านวิกฤตมามากกว่า1ครั้งนะครับ บางคนอาจเป็นครั้งแรก แปลว่าตลอดชีวิตของเรานั้นอาจจะมีโอกาสพบวิกฤตอื่นอีกก็เป็นได้นะครับน้องๆ เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราควรจะจำวิกฤตไว้เป็นบทเรียนสอนใจ แล้วก็ให้รู้ว่า สิ่งที่เที่ยงแท้ที่สุดของชีวิตก็คือความไม่แน่นอน โลกนี้นั้นไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ นั่นคือประการที่1นะครับส่วนประการถัดมาก็คือเมื่อเราพบปัญหาแล้วขอให้เรารับมือกับปัญหาอย่างมีสตินะครับ หลายๆคนแตกตื่นนะครับแล้วก็หลายๆคนเครียด สมมุติว่าวันนี้เราไม่เอาเรื่องของปัจจัยทั้งเรื่องเงินทองมาพูดในประเด็นนี้นะครับ แต่เราก็กลับพบว่าแม้คนที่มีสภาพการเงินการทองที่ดีกว่าหลายๆคนนะครับ ก็ยังเป็นคนที่มีความวิตกกังวลมีความเครียดในอนาคตว่าจะเกิดอะไรกับตัวเราเองบ้างนะครับ เอาง่ายๆบางคนนะครับเพียงแค่รู้ว่าคนใกล้ชิดของตัวเองนะครับเพื่อนที่ทำงานเพื่อนบ้านคนคนนั้นเขามีโอกาสติดโควิด แต่กลับกลายเป็นว่ากลับไปมองและไปกดดันเขานะครับ เหมือนกับว่า เรากับเขาไม่เคยมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก่อนเรื่องนี้ผมถูก ได้รับประสบการณ์เข้ากับตัวเองหลายๆครั้งคือเห็นนะครับเพื่อนบ้านเองหรือว่าเพื่อนที่ทำงานน้องที่ทำงานหลายๆครั้งเนี่ยตัวของคนคนนั้นเขาไม่ได้เป็นนะครับแต่ว่าคนใกล้ชิดเป็นก็เลยกลายเป็นว่าไปพบว่าอีกคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ยมองก็ยังเหยียดเหยียดหรือว่าไปกดดันเขานะครับมันเหมือนกับตอนที่มีช่วง ปัญหาโรคเอดส์เข้ามานะครับกลายเป็นว่ากลัวไปหมดเลย ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เพราะกลัวจะติดนู่นติดนี่นะครับ หากเราลองเอาใจเขาไปใส่ใจเราบ้างนะครับถ้าเป็นตัวเราที่เจอสถานการณ์อย่างเดียวกันเราจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคนมามองกับเราไม่ดีนะครับแล้วเราจะรับมืออย่างไรเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับที่มีคนมองถ้าหากว่าเราเองเข้าไปสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นพาหะของโควิด เรื่องนี้อยากจะฝากไว้ให้คิดนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำได้ในเรื่องของการรับมืออย่างมีสตินะครับก็อาจจะแค่แนะนำให้รู้จัก ความนิ่งนะครับอยากให้พวกเราฝึกอยู่นิ่งๆนะครับเพราะความนิ่งเนี่ยจะช่วยให้เราทบทวนหรือว่าเข้าถึงตัวตนของเราได้ในที่สุด ความนิ่งเนี่ยจะว่าไปแล้วทำยากนะครับ ว่ายากก็ยากจริงๆซึ่งผมเองก็พยายามที่จะ เรียกว่า get composure เนาะทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกมีสติแล้วก็นิ่ง แต่การนิ่งเนี่ยต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับคนเราเองรวมถึงผมด้วยนะครับ โดยทั่วไปสติมันก็จะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับมันจะอยู่ไม่ค่อยนิ่งแหละมันจะฟุ้งซ่านเดี๋ยวมันจะคิดนู่นคิดนี่เปลี่ยนเรื่องคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยเลยนะครับ ไม่สามารถควบคุมได้หรือว่าควบคุมได้ยากนะครับ รู้ไหมครับว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็เอาชนะความเหงานะครับด้วยการออกไปจับกลุ่มนะครับเฮฮาพยายามหนีตัวเองจากความเบื่อนะครับเช่นไปโพสต์ลงสื่อเพื่อรอใครสักคนมาเขียน อะไรสักอย่างให้เขานะครับเพราะการโพสต์ลงสื่อเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายกว่าการนั่งอยู่เฉยๆยั่งอยู่นิ่งๆนะครับ คนที่เป็นอย่างนี้นะครับโดยส่วนใหญ่ไม่สามารถอยู่นิ่งได้เนี่ย บางทีถ้าปล่อยเขาอยู่นิ่งเขาอาจจะจับเจ้านะครับแล้วก็ทุกข์วิตกกังวลถ้าหากว่าจะต้องอยู่นิ่งๆซะจริงๆเพราะฉะนั้นความนิ่งจึงเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับ เป็นทักษะที่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ขาดไปนะครับจึงได้มีคำพูดที่บอกว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังคำพูดนั่นก็หมายความว่าเวลาที่เราอยู่คนเดียวเนี่ยเราอาจจะคิดอย่างฟุ้งซ่านได้เลยจึงเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะอยู่คนเดียวแต่ก็จำเป็นอีกนั่นแหละนะครับจำเป็นมากๆที่เราจะต้องฝึกหัดการสังเกตอารมณ์ตัวเองแล้วสามารถอยู่นิ่งได้ เรื่องนี้ต้องอาศัยทักษะอย่างมากผมก็ไม่รู้จะเรียนยังไงแต่แปลว่า ถ้าจะแนะนำให้ได้ก็อยากให้ทุกคนพยายามหาเวลาอยู่กับความนิ่ง เพื่ออยู่กับตัวเองให้ได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเป็นคนที่มีความคิดออกไปในแนวทางที่ บั่นทอนตัวเองในที่สุดนะครับ นี่คือข้อที่2คือการรับปัญหาอย่างมีสติ ส่วนประการที่3นะครับ อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่านะครับบทเรียนที่สำคัญคือเห็นคุณค่าแล้วก็ถนอมหัวใจรักให้กับตัวเอง โควิด-19 นั้นสอนให้เราต้องหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น ประการสำคัญที่จะบอกก็คือว่าเราต้องรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบนะครับหลายคนเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวถูกต้องไหมครับถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง ไม่ปฏิบัติตามเกณฑ์ ที่ทางสาธารณสุขหรือว่าทางการเขาบอกเรามาไม่ทำอย่างระมัดระวังหรือไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือกับปัญหา หากว่าเราล้มลงนะครับแน่นอนต้องส่งผลกระทบต่อครอบครัวของเรานะครับญาติพี่น้องและคนใกล้ชิดอันนั้นสำคัญมากๆเลย ดังนั้นการเห็นคุณค่าของตัวเองรักตัวเองถนอมตัวเอง สุขภาพกายสุขภาพใจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เรื่องของความเครียดก็เช่นกันนะครับการซ้ำเติมสถานการณ์ของเราให้เลวร้ายลง กลับทำให้ทุกอย่างแย่นะครับเพราะฉะนั้นจิตใจต้องพยายามมีไว้เพื่อให้มันสดชื่น อยากจะให้ทุกคนเอาใจใส่นะครับกับตัวเองและครอบครัวมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นจะได้เอาใจไปใส่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเรานะครับหรือไปใส่ใจกับเรื่อง เสียงค่อนขอดเล็กๆน้อยๆจากผู้อื่นนะครับ ซึ่งจะทำให้ท่านอารมณ์เสียเปล่าๆแล้วก็อย่าไปทุกข์กับอนาคตมากจนเกินจริงนะครับ ประการที่4นะครับ เราต้องหันกลับมาใส่ใจครอบครัวและคนใกล้ชิดมากขึ้นนะครับ จริงอยู่นะครับ Social Distancing เป็นกฎเกณฑ์หนึ่งซึ่งทางการทั่วโลกนะครับอยากให้ทุกคนทำ ในเชิงสาธารณสุขเพื่อความปลอดภัยนะครับ แม้เราจะรักษาระยะห่างกันบ้างนะครับเพราะว่าต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ตามคำแนะนำของเขาก็ตามนะครับ แต่การถามไถ่ทุกสุขความเป็นไปต่างๆของครอบครัวของสมาชิกคนใกล้ชิดมันช่วยแบ่งเบาความกังวลใจให้กันและกันนะครับเป็นสิ่งที่เราลืมไม่ได้ ผมเองก็มีเพื่อนผมเชื่อว่าท่านก็มีเพื่อนหลายๆคนที่ทุกวันนี้ใช้เทคโนโลยีในเรื่องของโทรผ่านไลน์นะครับสามารถเห็นหน้าคนทางไกลถ้าเกิดเราเข้าถึงเทคโนโลยีตัวนี้นะครับก็ดูหน้าดูตากันวันก่อนคุยกับพี่ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุนะครับก็อายุมากแล้วแล้วก็คุยกันแล้วก็เป็นกำลังใจอย่างน้อยเห็นหน้าเห็นตากันครับก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่ใช้ในการปรับทุกข์บ้างหรือว่าแบ่งเบาความรู้สึกระหว่างกันและกันสำหรับคนที่เข้าไม่ถึงตัวเทคโนโลยีนี้นะครับสมมติว่าคุยแบบไม่เห็นหน้าเห็นตา ส่งข่าวถึงกันโทรคุยกันแม้จะไม่เห็นหน้าเห็นตาก็ช่วยทำให้คนทางไกลเขารู้สึกมีความสุขรู้สึกว่าเราไม่ทิ้งกันและเราให้ความสำคัญต่อกันและกันนะครับซึ่งตรงนี้เป็นบทเรียนสำคัญเลย บางครั้งเราละเลยคนใกล้ชิดนะครับแต่วิกฤตโควิดนั้นช่วยทำให้เรากลับมามองตรงนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับ ประการที่5นะครับที่อยากจะฝากไว้ก็คือ เราต้องสำรองเงินนะครับขยันงาน แล้วก็ตระหนักถึงคุณค่าของเวลาโควิด -19 นั้นให้บทเรียนที่ชัดเจนนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะ ไปต่อว่าหรือว่ากระทบกระแทกกับคนจนนะครับ เพราะคนที่ไม่เคยจนนั้นหรือคนที่เข้าไม่ถึงโอกาสนั้นมันเป็นความเจ็บปวดนะครับคนที่เคยจนจะรู้ดีว่าความเจ็บปวดของคนไม่มีนั้นเป็นอย่างไร คนที่เข้าไม่ถึงโอกาสเป็นอย่างไรนะครับ บทเรียนโควิดเนี่ยก็อยากจะให้เราตั้งต้นรู้จักการกระเม็ดกระแหม่มัธยัสถ์นะครับซึ่งเป็นคุณธรรมพื้นฐานในการครองตนนะครับตามหลักศาสนาซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่เพียงศาสนาพุทธนะครับหลายๆศาสนาก็คงอยากเห็นศาสนิกของศาสนาเหล่านั้น ให้ความระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเพื่อการครองเรือนได้อย่างมีความสุขตลอดรอดฝั่งนะครับเราต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยนะครับมีเงินก็อย่าใช้หมดนะครับคนจนอาจจะแย้งว่าโอ้โหพี่เอ๋ย มีเท่าไหร่ก็มันใช้เท่านั้นแหละผมเข้าใจครับแต่อยากให้ท่านรู้ไว้ว่าสักวันหนึ่งเมื่อท่านดีขึ้น ก็อย่าหลงระเริงนะครับพยายามเก็บให้ดีที่สุดเพราะว่าการมีเงินรองรังไว้เนี่ย มันช่วยท่านได้วิกฤตครั้งนี้สอนชีวิตสอนพวกเราได้อย่างมากเลย มีเงินอย่าใช้หมดนะครับถ้าเราทำได้ อาจจะยากสักหน่อย ในที่สุดแล้วเราต้องทำให้ได้นะครับ เวลาที่เราชักหน้าไม่ถึงหลังนั้นเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก มีงานต้องรักงานครับกอดงานไว้ ภายหลังวิกฤตนั้นไม่มีอะไรการันตีอนาคตให้กับเราได้นะครับมีเพียงตัวเราเองที่จะพิสูจน์ว่าเราคือคนที่ หน่วยงานของเราองค์กรของเราควรรักษาไว้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องพยายามให้ดีที่สุดกอดงานตัวเองเข้าไว้นะครับ หลังจากนี้ผมเชื่อว่าจะมีน้องๆที่จบใหม่เนี่ยเป็นบัณฑิตที่ตกงานเป็นจำนวนมากรวมถึงท่านที่อยู่ในสถานการณ์งานปัจจุบันก็จะเจอปัญหาอย่างเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนที่มีงานให้รักงานไว้และกอดงานเอาไว้พัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดให้เจ้านายเห็นว่าเขาควรรักษาเราไว้นะครับ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของเวลา เวลานั้นเป็นทรัพยากรที่ทุกคนมีเท่าๆกันนะครับ โควิดอาจจะสอนให้เรารู้คุณค่าของเวลาให้กับเราก็ได้นะครับ ไม่มีใครรู้หรอกว่าครั้งนี้เราจะผ่านไปได้ แต่ในครั้งหน้าเราจะไปสิ้นสุดในวิกฤตครั้งต่อไปหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเป็นสิ่งมีค่า ขอให้ทุกคนใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะครับ ประการต่อไปนะครับ คือเรื่องของการมองโลกในแง่ดี แล้วก็มีความหวังเสมอนะครับ ขอให้ทุกคนมีความเชื่อว่าโชคร้ายนั้นมีได้ครับ ก็ต้องมีโชคดีเข้ามาในที่สุดนะครับ เวลาที่ท้องฟ้าครึ้มเมฆหม่นนะครับ แล้วก็ฝนกระหน่ำอย่างรุนแรงนะครับ เป็นบรรยากาศที่ไม่ดีนักนะครับ แต่ภายหลังที่ฝนตก ท้องฟ้าก็จะสดใส นี่คือโลกและสัจธรรมเป็นเช่นนี้นะครับ อยากให้ทุกคนมองโลกในแง่ดี เรื่องของการมองโลกในแง่ดีหรือการคิดบวกนั้น ผมได้อัดไว้ในเรื่องของคลิป OhIsay Podcast ที่มีชื่อว่าคิดบวกคุณสมบัติที่ฝึกได้ไว้แล้วนะครับ การคิดบวกและมองโลกอย่างมีความหวัง ช่วยทำให้เรามีความสุขนะครับ จะทำอะไรก็คิดบวกไว้ก่อน น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าการคิดลบนะครับ ผมอยากจะฝากทิ้งท้ายคลิปนี้นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ที่อาจจะติดตามรับฟังอยู่ หรือเพิ่งจะเข้ามาฟังคลิปนี้โดยบังเอิญนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกๆท่านนะครับ ที่จะต้องแก้ปัญหาไปด้วยกันนะครับ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยกัน ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าการจัดการมีปัญหามากน้อยแค่ไหน ผมคงไม่ตำหนิหรือว่าฟันธงในแค่ลงไปในครั้งนี้นะครับว่าคนโน้นถูกคนนี้ผิดคนนี้ไร้ความสามารถ ในที่สุดแล้วพวกเราต้องพึ่งตัวเอง แล้วก็พยายามมองโลกในแง่ดี แล้วก็คิดว่าคลิปนี้จะฝากบทเรียนที่สำคัญให้กับทุกๆท่านไว้นะครับ ไม่มากก็น้อย หากใครก็ตามนะครับ มีแง่คิดอื่นๆ ท่านก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ และหวังว่าคลิปเช่นนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ นี่คือ OhIsay Podcast จาก OhIsay Station นานาสาระสู่เพื่อนๆน้องๆด้วยมิตรภาพนะครับ ถ้าชอบก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านร่วมกันนะครับ OhIsay Podcast วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบพระคุณมากครับ และสวัสดีครับ